ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ครับสวัสดีพี่นานานะครับผมเราก็ลงปลาไหลเช่นเคย เห็นตรงกลางไหมครับ ยิบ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 ตรงนั้นนะครับ ปลานิลนั่นน่ะฝูงเลยใหญ่นะ ฮะเป็นไงบ้างปลานิลปลานิลนะ
ป่ะไอ้นี่
เอออ่ะถือถ่ายให้ลุงเลย เดินถ่ายลุงเลย เดินถ่ายเลย ครับผม อันแรก ลอยอย่างนี้เลยอะดูดิ
ไอ้ที่ลอยแบบนี้ก็ได้
นี่เหรอ มันมีวะ มันมี จริงด้วยไงเนี่ย
ใช่ป่ะ
บอกแล้วโอ้โหนี่ดักนี่สูตรใหม่สูตรใหม่ดักลอยๆโผล่ครึ่งนึง
ต้องลอยๆไหม
เออ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เทดูเลยเทดูเลยเทดูเลย อ่ะหนึ่งตัว อ่ะหนึ่งตัวแล้ว แล้ว เอ้ย สูตรนี้ได้เรื่องครับ ไปต่อ เบ็ดที่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างครับมั้ง จะค่อยดูก็ได้ครับ รอย
ย้อน
อืม
เงียบ อันแรกเราก็มีชัยแล้วท่านผู้ชม
<laughs>
อันแรกก็มีชัยแล้วนี่ ได้ยินเสียงคลอกคลอกคลอกเมื่อกี้นี่ลงไป
อืม
เงียบเลย ไม่มีกุกกักกุกกักด้วยเว้ย
มี ไม่มีอ่ะ
นี่ ตอนลงมาเสียงคลอกเมื่อกี้นะ แล้วน้ำน้อยๆอ่ะ น้ำน้อยๆอ่ะติด อะไรอ๋อ
ตรงนี้ได้ดักเหรอ
ดักดักอยู่นี่แหละ ยินลูกยินลูก
มีปะ
เหยื่อไม่มีอันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะมีปัญหา อันนี้ น่าจะลิ้นเป็นที่ลิ้นมัน
ลิ้นมันอ้าไง
เดี๋ยวต้องกลับไปพลิกลิ้น ลิ้นมันอ้า เนี่ยลิ้นมันอ้าท่านผู้ชม แล้วเหยื่อไม่มีเลยสักแก๊กหนึ่งคือเหยื่อไม่มีเลย
แสดงเข้าไปกินแล้ว
ไม่อยู่แล้วอยู่ นี่ครับใครถามผมว่าคือเหยื่ออะไรนะครับ นี่ฮะเห็นไหมท่านผู้ชมปลานิล เนี่ยปลานิลทอดครับผมใส่นะเนี่ย นี่ ปลานิลทอดครับผม
เกลียดและสามอัน
เดี๋ยวถ้ารันมา เดี๋ยวถ้ารันมาจะอันนี้ ถ้ารันมาจะเดี๋ยวจะลงเพราะว่าเอ้ยรันวะตุ้ม
ตุ้มที่ให้ที่มี
ตุ้มที่เดี๋ยวช่องอีสานเขียวเขาจะส่งมาให้นะครับเดี๋ยวจะมาลองเทสกันที่นี่แหละ แต่นี่มันช่วงที่รอไม่ไหว ส่งมาแล้วแต่ว่ามันไม่ถึงครับผม
<laughs>
จะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ามันไกล
ดูเบ็ดปะ ใส่ตึงด้วย
ตึงป่ะ
ตึง
ฮะ
ตึง
ไหน
แต่มันก็ลงมาดูเลย
เบ็ดตึงครับท่านผู้ชม นี่
อยู่ป่ะ
เบ็ดตึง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 
ตึงใช่ป่ะ
อยู่ว่าไม่รู้ โถ่ย่อน
ย่อนหรือตึง ไม่เหลือ
เอาเหยื่ออะไรมาติดไอ้หนูเอ้ย
เอาปักไว้ข้างบนก่อนแล้วมั้ง
มันดึงไปหมดแล้วดิ
<laughs> น่าจะไม่ติดเบ็ดอ่ะ มีไหม
มีตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
เสียงน้ำดังแคลก
โอเคอยู่ ตาย เนี่ยเขาเรียกตาย
ไม่ดิ้น
ตายครับผมตัวนี้ท่านผู้ชม เสียราคาหมดเลย ตาย ตัวเป็นไม่เกี่ยวนะ ตาย ตาย
<laughs>
ถ่ายดีเปล่า เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่รู้เรื่องนะ ถ่ายดีนะ ดูกล้องอย่างเดียว เออ มันนี่เหรอ
คงไม่แบตหมดเหมือนเมื่อวานนะ
ไม่ตึง ไม่เข้า อันนี้ดัก เดี๋ยว อันนี้ดักลอยๆ เลยฮะ เห็นฟ้าๆ ปะ ลอยหน่อยเดียวเลยอะ แทบจะไม่อยู่ในน้ำเลยอะ มันทิ่มไม่ลงครับผม โอ้ เบา เบาวิว ห้าอันสองตัววะ ตัวไม่ใหญ่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานตัวใหญ่
นี่ตัวเล็กหน่อย
เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวอันนี้มา อะไรวะ ตุ้มมา เดี๋ยวเราจะไปดักฝั่งนู้นครับผม ฝั่งนู้นเราจะไม่ได้เดิน เพราะว่ามันเดินยาก
ลื่น
ใช่ ตรงนี้ได้ลงอะไรป่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีนะ นี่อันใช่ไหม
ใช่
ใหญ่ไปไหนวะ
นั่นแหละ ซ้ายมือ
โอ้โห ตัววะ บล็อกมันดักอะ
ไม่มี
เงียบกริบครับผม ใส่อะไรไปอะเหยื่อ
ใส่หลายอย่าง เหยื่อพิเศษ
เหยื่อพิเศษ นี่ครับ ดูบ้องมันยักษ์เลย หมด แถวนี้หรือเปล่า นี่ไง นี่ มีจ้า
มีปะ
มีดิ อือหือ อือหือ พอได้หนักอยู่นะ ฮะ ที่สาม สวย ตัวที่สามครับผม สวย แต่ตัวไม่ใหญ่เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วตัวใหญ่ คลิปนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
คลิปที่แล้วนี่ไง ตัวใหญ่เขาก่อน
หนักอึก
แลเมื่อวานยกขึ้นมาน้ำแพะ
หนักอึกตัวนี้ หนักอีกแล้ว หนักอึกเลยตัวนี้ ใหญ่อยู่ ตัวนี้น่าจะใหญ่อยู่ โอ้ เจ็บกระบอกเลยเว้ย โอ้ ไม่ออกอะ นอนวะ ดูตัวดิ ตัวใหม่เห็นปะ ใหญ่ปะ นี่ครับ ดู นี่ตัวนี้ โอ้โห เอา สวย เออ กี่ตัวแล้ววะ โอ้ สูตรนี้ของวันถ้าดักเมื่อวานสูตรถ้าผมดักแบบร้อยสูตรเงี้ยนะ เนี่ย ผมได้เต็มไปแล้วเมื่อวานผมได้หมดเลยเนี่ยกดจมไปหน่อย เมื่อวานนี้ไม่รู้
ติดดินเลยวะ
ด้วยความที่ว่า ผมยังไม่เก่ง วันนี้เริ่มรู้สึกเก่งแล้วแหละ เริ่มรู้ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วถ้าเกิดไม่ได้ยินยังไงเดี๋ยวผมขออภัยด้วยผมจะซื้อไมค์มาเพื่อถ่ายแล้วก็จะได้พูดไกลๆได้ยิน
จะได้ชัดด้วย
เออก็ได้ยิน ดูนี้ดิ ดักรอยเดียวเดินมา <laughs> ดูดิดูน้ำแค่นี้อยู่ในน้ำแค่เนี้ย
ลอยเลย
ดักไม่ลงว่ะ อย่างนี้ ไม่มีตัวเลย จุ่มไปลึกจุ่มไปน้อยเกิน อ้าว เฮ้ย อ้าว
เย
เหยื่อหายเหยื่อหาย
เยอะหาย
เออ
รู้ว่าไม่ได้ใส่
ฮะ
รู้ว่าไม่ได้ใส่
ใช่ ใช่ทุกอัน เจ๋งไม่เข้าเลย ว้า
มีไหม
เบ็ดอันนั้นเข้าอ่ะไม่รู้ เนี่ยนะอยู่เนี่ยถ่ายลงมาถ่าย ตัวถึงเลยให้ถึงล่างเลยให้เห็นนี่เลย นี่ดูเห็นไหมปลานิล นะครับปลานิลทอดผม ใครไม่เชื่อดูนะครับ
ลองเอามาใช้ได้
หลานผมยังงงเลยว่าปลานิลเข้าได้ไงวะ โอเคผมก็ได้ผลงานเท่านี้แหละครับผมเดี๋ยวจะไปดูของหลานต่อเนาะ ก็ได้อยู่ครับ สี่ห้าตัวเนาะ ได้ไหม สี่ตัวได้ไหม
ได้
เออ สี่ตัวเนาะ อันนี้แหละครับผมท่านผู้ชม ก็ได้มาสี่ตัวนะครับผม แล้วเนี่ยครับ ใหญ่ กี่หัววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเนาะ สี่ตัว สี่ตัวเนาะ จำไม่ได้ ได้กี่ตัว ได้สี่ตัว เออ นี่ครับผม เอามาหวานเลย สี่ตัว แต่วันตัวใหญ่นะตัวนี้ น่าจะครึ่งโลกว่าครับ หนักอึกเลย ครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อ่ะ เป็นกำลังใจด้วยครับ เอ้า ลงมาเตี้ยๆ ดิ ให้เห็นปลาด้วย เออ นี่ อีหยอ อ่ะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ